ซ่อนแอบอยู่ตรงไหนโลกนี้มันกว้างนะ ไปแอบอยู่ตรงส่วนไหนรู้ไหมฉันหาไม่พบเลย เหมือนว่ามันไม่มีวี่แววบางคนที่เจอก็ไม่ใช่แนว เธอหากยังเป็นแบบนี้ฉันคงครา
ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม footage ช่วงเช้าเดี๋ยวนี้ตอนอยู่บนเตียงหรือบนโรงแรมนะครับ ไม่เคยมีเลยเพราะว่าผมไม่เคยตื่นเลยครับ เขานัดกันแปดโมงผมมักจะตื่นแปดโมงครึ่งเสมอ วันนี้นัดเก้าโมงผมตื่นแปดโมงครึ่งเฮ้ยแต่ก็เร็วขึ้นดูอัปเกรดแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น หน้ายังไม่แต่งเลย ทุกคนก็ตื่นมาด้วยความสดใสดูครับ สดใส คุณทำแบบหน้าแบบ สดใสสดใส อันหนึ่งครับ ทุกคนครับหน้าก็ทุกคนก็ดูสดใสมากครับตื่นมาสดใสนี่นะยิ้มแย้มยิ้ม เสียหมดเลย กูผ่านไปคนแรกหมองมนพอกูเตรียมเสร็จปุ๊บอีกคนนี่โหสุดเศร้า เศร้าซึมไม่เป็นไรครับ รับประทานข้าวก่อนนะฮะ เราอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นสิ
อยู่ไหน
เดินไม่ได้ขึ้นเขาคิดที่กูเลย
รู้หมดเป็นคนจันทร์ สุนานุนา Where are we
น้ำซานน้ำซาน
น้ำ น้ำซาน
นี่ไงน้ำซานทอ
คือเหนื่อยแล้วนะเอาตรงๆเดินมาแค่นี้เหนื่อยแล้ว เป็นไรอ่ะเป็นไรกันนะย่อย เอ้ยเฮ้ยทุกคนคนละท่านเลยคนละท่านคนละท่านไปฮึบ
เออ เฮ้ยพี่รันต่อพี่รันต่อ ไปหล่นไปหล่น
ไปไป
มีใครต่อมีใครต่อ
โคตรกระโปงแล้วทุกคนดู เศร้าซึม เศร้าซึม ล่าเริงล่าเริง ดู วันไม่เคยเดินธรรมดาอยู่แล้วคนนี้ ทางดีๆมีไม่เดิน อ่า ออกมาเป็นไอคอน ฟิวชั่นออกมาเป็นไอคอน พี่ฟ้าเหนื่อยบ้างไหมอยู่กับพวกวันเนี่ยอยู่กับพวกลมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เหนื่อย
หมายถึงแค่ตอนนี้เหรอ
แค่ตอนนี้ก็ไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ยังไม่เหนื่อยแต่เดี๋ยวแป๊บเหนื่อยละ It's my gang. Yeah, this is my gang. This is my <laughs> leader.
My leader
This is our boss.
Yeah. Boss.
<laughs> This is my gang, yeah.
Wow.
เรียบร้อยครับผมกับการเดินเที่ยวมันเหมือนวัดอะไม่รู้เรียกว่าอะไร วัดปะใช่วัดปะที่นี่อะพอถัดไปเสร็จก็คือมากสุดก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็วิ่งเล่น เหมือนเหมือนพี่สุนาจะพาเด็กๆไปวิ่งเล่น เหมือนไปปล่อยแบบความเก็บกดที่เก็บมาตลอดเนี่ยก็คือเด็กๆพวกนี้ก็คือวิ่งกันมัน อย่างนั้นเลย คนเยอะมากตอนนี้ ตอนนี้พวกเรากำลังรอบัสอยู่นะครับ มาแล้วสามคันตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยสามคันเห็นไหมบัสสามคันรออยู่แล้วเดี๋ยวเขามารับเราไปหาข้าวเที่ยงกินครับผมบัส lunch for lunch ใช่ใช่ใช่ตอนนี้พวกเราก็ถึงร้านข้าวแล้วนะครับผมนี่นั่งกับน้องจ๊อบคนหล่อคนดัง
ซิวเต็มเลย
<laughs> เรากินอะไรครับน้องจ๊อบวันนี้
เรากินอ่า
คือเมื่อวานเมื่อวานเรากินเมนูที่ต่างจากอันนี้ไปมากแล้ววันนี้เรามากิน
ใช่แล้ววันนี้เรามากินอ่า
อันนี้ไม่ใช่มันคือข้าวแกงกะหรี่ปะ
ไม่มันคือแกงกะหรี่กับข้าวครับ
แกงกะหรี่กับข้าวก็คือทุกคนดูข้าวนะฮะประมาณนี้แล้วทุกคนดูไก่ฮะประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นเพื่อนๆชาวตุรกีนะครับ ก็คือน่ารักมากเป็นทีมแรกที่เราเจอกันที่สนามบินเลย เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคนครับคิดว่าน้องบีดจะกินหมดไหมกินหมดกดหนึ่งกินไม่หมดกดสองเดี๋ยวมาเจอกันตอนนี้ เราอยู่ที่ พิพันธพิษ
อะไรกับบิน
พิพิธภัณฑ์ ไม่รู้ไม่ใช่ที่ไหนไม่รู้ ใช่เหรอเราอยู่ไหนวะไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือกำลังจะมาเข้าห้องน้ำคือมาถึงก็มาเข้าห้องน้ำเลย
ตอนนี้เรากำลังจะไป Random Dance กันอีกแล้ว
Random Dance All Night
Yes.
ไปไปไปถ่ายคลิปอยู่ไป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 เร็วเออเออเออ พี่บีน่ารักมาก เออเออ
เราก็จบ
อ่ะฮะ
กิจกรรม Random Dance แล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะไป กำลังจะไป
หาได้กินครับ
อะไรสักอย่างไม่รู้
Yes sir.
แต่ดูแค่ว่าที่สุดท้ายคือซิตี้ฮอลล์
Yes sir.
ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันตอนนี้
อ้าวหน้าใครหายไปอ่ะ
เราจะกินกาแฟบ่อยมาก อ๋อมันคือของที่มันรี จบจากที่แรกที่ไป cover dance มาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังไปที่ที่สองแต่ว่า มันไม่รู้ว่าตรงไหน คือมันมีเวลาอยู่ตอนนี้มันเป็น free time ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็น่าจะไปเดินหาอะไรกินอยู่ ก็พี่ฟ้าถ่ายเป็นคนนำทาง ประเทศอื่นๆก็ไปกับเรานี่แหละ เราก็ไปพร้อมๆเขา ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าที่ผมอยู่ใกล้ๆนี่คืออะไรอ๋ออันนี้ผมไม่รู้จริง นี่นะครับ ผู้จัดการทีมเราโคตรวุ่นวันนี้ คิวเต็มสุดๆ เฮ้ย <laughs> Let's see the result. Hey! Hey! Yeah! เอ้ยคุณเป็นผู้จัดการไม่ใช่เหรอ ไปเป็นเด็กไปเป็นเด็กเสิร์ฟแล้ว
ครบแล้วครับ
ผู้จัดการเรารับจ็อบเสริมว่ะ
ช่วงนี้งานเดียวมันอยู่ไม่ได้
งานเดียวมันอยู่ไม่ได้ มันไม่พอกินใช่ป่ะ อ่า น้องบีกินอะไรอ่ะ
จำปงจำปง
จำปงขอขอเสียงแบบ Korea accent
จำปง
จำปงอ่า
จำปง
อันนี้พี่พี่กินอะไรครับ
จาจังยอน
ขอ Korea accent
จาจังยอน
จาจังมยอนอ๋อจาจังมยอน โอ้โหเหมือนกันเลยก็จะมีแค่สองเมนูนี้นะครับ เอ้าพากันเพื่อน
เอ้าอาจุชี
ก็คือเมื่อกี้ซ้อมอยู่แล้วก็มีคนมา ขอถ่ายรูปเฉย อยู่ดีๆก็กลายเป็นดารา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คือตอนแรกก็กินข้าวกันอยู่แล้วก็ออกมากดดันเฉยเลย
อ๋อมีใครจะบอกอะไรไหมเมื่อกี้ มีใครบอกอะไรไหมท่าเมื่อกี้
นี่ครับบอสเรากำลังพาซ้อมแบบจริงจังมาก
มันโหว่งอ่ะ เออมัน
เดี๋ยวไปซ้อมแป๊บนึงนะครับทุกคน Pull it back to siren. Hey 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 hey. อ๋อเราถึงที่ blocking แล้วเหรอ ใช่เหรอ หยุดมั่วปะเนี่ย
ที่ไหน
ที่เนี่ยแหละ
อะไรนะ
ที่เนี่ยที่ไหน
อ่าที่นี่ยงซาน
คืออะไรอ่ะ
ยงซาน
ยงซานก็เขตยงซานแล้วก็ที่นี่เรียกว่าโนเดลซอน
เอา เอามาทำไม
เอามาแข่งไง
อ๋อเห็นไหม
มาแข่ง
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> ถามเพื่อความแน่ใจไง เช็คให้ชัวร์ you know เช็คให้ชัวร์ เรามา blocking เวทีครับที่นี่ แล้วเดี๋ยวพอ blocking เสร็จใช่ไหม เราก็คงจะกลับไปแต่งหน้าเลย เย้ ถ่ายรูปกันไหม Blocking สับเสร็จเรียบร้อยครับ
เอ้าไม่โทรศัพท์ว่างแล้วเหรอ
Blocking สับเสร็จร้อยเรียบครับ ตอนแรกก็เรียนออนไลน์อยู่ ตอนนี้ผมออกมาแล้ว ตอนเล่นเราเล่น เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปเรื่องนี้เลย คือผมเมื่อกี้ผมถ่ายคลิป blocking มาเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ มันไม่ใช่จำไม่ได้หรอก มันยังไม่ชินกับเวทีมากกว่าครับ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับไปพัก แล้วเดี๋ยวเรากลับไปแต่งหน้ากันที่โรงแรม พอแต่งหน้ากันเสร็จเราก็ค่อย move กลับมานี่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มานั่งรอที่ห้องรับรอง แล้วค่อยแข่งเริ่มการแข่งขันกันตอนสี่โมงเย็น ใช่ เร็วมาก อืม fighting fighting และแล้วสุดท้ายพวกเราก็หนีไม่พ้นนะครับ การเต้น random dance <laughs> พวกเราไม่เคยหนีพ้นเลยนะครับ ตอนแรกพวกเราคิดว่าเราจะได้กลับโรงแรมแล้ว แต่พอดูอีกที อ้าว ป๊าดที่นี่มันที่ไหน ไม่ใช่ที่บ้านนี่หว่า
ไม่แต่งหน้าไว้ก่อน
อ่ะ พี่นาครับ สนุกกับการ random dance ที่นี่ไหมฮะ enjoy ปะ
สนุกมาก
สนุกมาก ยังไง
สุดๆอ่ะเหมือนรู้สึกเร่าร้อนเวลาเต้นรู้สึกเร่าร้อนมากเพราะว่ามันทุกคนส่ง energy ให้กัน
ออกจากใจปะเนี่ย พี่ดูคิดไม่ค่อยออกนะเวลาจะพูดอะ
จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเวลาเราเต้นใช่ไหมเราขยับร่างกายขยับร่างกายเนี่ย เรารู้สึกแบบ แข็งแรงรู้สึกเร่าร้อน
พี่มองอะไรอะ
มองหญ้าเราดูพื้นที่ต้องเต้น นะครับนะ
อะไรคาราโอเกะเหรอ โอ้คาราโอเกะคาราโอเกะไอ้หยา เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
อากาศร้อนมาก คือจริง ๆ วันก่อนหน้านี้มันก็แดดแบบนี้แหละ แต่ว่ามันเย็นกว่านี้ แต่ว่าวันนี้มันแบบทั้งแดดทั้งร้อนเลยอะทำไมมันร้อนทั้งแดดทั้งร้อนเลยวะ
พี่แอคใหญ่เลยพี่แอคเนี่ยมีตากล้องประจำตัวด้วยฮะ
ยิงแอคใหญ่เลยโอ้โหนี่โอ้ยโอ้
โอ้
ยได้นะครับบูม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 เบส
ย เยโด
เนโด
เจอพูดเล่นได้จริง โอ้ทีมคนอื่นเขา stretching warm up กันแล้วดูเรา หนึ่งสองสามอ่ามีมีอย่างน้อยก็ยังมียังมีคนขยันซ้อมอยู่คน เออ
แต่ข้ามดวงข้างลงแต่ข้ามดวงข้าง
อะอ่าอันนี้สายมูอันนี้สายมู
แต่ข้ามดวงข้าง
อันนี้สายอะไรดีอะโปปิโปปิโปโปปิโปโปปิโปปิโปโปปิโป
โปปิโปปิโปโปปิโปโปปิโป
My baby like to string me up. 좀 더 내게 다가와. Boom ba dum boom boom bass.
네, 여러분, 튀르키예, 일본, 태국 팀에게 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다. 네, 좋습니다. 아, 마지막으로 우리 라이즈의 무대를 커버한 태국의 Once. What was the most important point you focused on while preparing for the performance?
เอ่อก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่พวกเราเป็นเด็ก street ทั้ง สี่ คนเลยนะครับ ทั้ง เจ็ด คนเลยครับ แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับค่อนข้างให้ความสำคัญกับด้านพื้นฐานและก็ด้าน basic ต่างๆนะครับ เพื่อให้การเต้นของเราเนี่ยมันมีฐานที่แน่นมากขึ้น และมีเสน่ห์ในการเต้นมากขึ้นครับ
감사합니다.
อย่าเช็ค
The first winner is
ไม่ประกาศแล้วไม่ประกาศแล้ว
The first winner. Congratulations, Baidi from Japan!
두 번째 winner 를 발표해야 겠죠?
เออมันก็พอได้อยู่นะ
เมื่อกี้ประกาศไปหนึ่งรางวัลมันจะมีสามรางวัลนะครับ คือเราไม่รู้ว่าใครได้หนึ่งสองสามใช่ ตอนนี้ประกาศไปหนึ่งรางวัลแล้วฮะญี่ปุ่นได้นะครับ นี่อีกสองรางวัล
And the second winner
ไม่ไม่เขาเรียกเป็น winner ไม่ได้เป็นแบบ first prize
육십 초 뒤에 I'm just joking. Congratulations, Parallax from Philippines!
คือเมื่อกี้ไปแล้วสองรางวัลนะครับเดี๋ยวแค่รางวัลเดียวนะครับ
อยากจะบอกทุกคนที่ดูตรงนี้ว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับ
จริงครับผม
เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว
เราเก่งมาก
เหลือแค่รางวัลเดียวนะฮะ คุณชอบคุณชอบ คุณชอบคุณชอบ
파라렉 아, 정말 멋진 무대를 보여주셨던 우리 파라렉스 분들, 네, 인정합니다.
อีกแค่รางวัลเดียวนะฮะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้รางวัล winner
네.
final round หรือเปล่านะฮะ จะประกาศแล้วครับประกาศเร็วมากนะไม่มีลุ้นเลย ประกาศแล้วนะครับเตรียมตัวนะฮะ
좋습니다. 아니면 이번에는 예은 씨께서 발표를 해주시면 대단히 감사합니다. 제가 할까요? 알겠습니다. twenty twenty-three K-pop Cover Dance Festival World Final National, the last winner, congratulations! The winner is L P M Dance Group from Thailand!
ก็ได้โอเค
Congratulations Congratulations ครับผมทุกคนก็แข่งเสร็จแล้วนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดี ทุกคนทำเต็มที่มากๆแล้วถึงจะไม่ได้รางวัลแต่ไม่เป็นไรครับผมพวกเราได้ใจกรรมการแน่นอน เพราะว่ากรรมการนะครับ เปิดโชว์มาทีนี่ มีคนมาเล่าให้ฟังว่ากรรมการแบบ โห แค่นี้พอแล้วครับ ผมพอใจกับแค่นี้แล้วแล้วก็วันนี้ผม happy กับการที่ ดีใจกับการที่ได้ขึ้นเวทีกับทุกๆคนมากครับ นี่ เดี๋ยวทุกคนดูอ่าทุกคนดูแบบว่าเศร้าซึมมากตอนนี้ <laughs> เศร้าซึม energy หมดแล้ว energy หมดแล้วก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามมาจนถึง อี พี นี้ ก็ทริปตั้งแต่ ที่ไทยถึงเกาหลีในวันนี้การแข่งขันในวันนี้จบลงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆ ไว้ รอบหน้าเดี๋ยวผมไปอังกฤษต่อ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผมไปอังกฤษต่อก็รอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับทริป Korea ก็เราขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับพร้อมกับน้องบีช แล้วก็น้องจ๊อบ
ไปแลนด์ทีมผม
แต่ละทีม จ้า 하나 둘 셋.
Bye.
สู้ๆสู้มาก
ว้าว
ยังไม่อยากขึ้นรถเลย
นะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่สนามบินแล้วนะฮะ เราก็ ก็จะบินกลับ ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆแต่เราบินกันห้าโมงถึงบ้านประมาณสี่ทุ่ม อากาศก็ดีมาก แล้วก็ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้ เจอกันที่ไทยแลนด์นะจ๊ะ ปูนปูน ไปละ รักนะ everyone